สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ขอต้อนรับ Chicken Review มารีวิวเกมสมาร์ทโฟนนะครับ iOS Android วันนี้มาสไตล์แบบเกมตกปลานะครับ Fishing Hook เกมตกปลาสไตล์กีฬานะครับ ตัวเป็นแบบ ทรี ดี ฉากเป็น ทู ดี นะครับ ระบบการเล่นง่ายๆนะครับ เริ่มแรกเราปล่อยเบ็ดก่อนโดยกดปุ่มสีฟ้ากดลงนะครับ แล้วก็เล็งให้ตรงที่สีเขียวให้ได้มากที่สุด เนื่องจากว่าหากลงตรงจุดที่สีเขียวนะครับ จะสามารถลดระยะเวลาในการจับปลาได้ใกล้ขึ้นนั่นเอง พอติดปลาดึงขึ้นนะครับ สายเบ็ดอย่าให้ตึงนะครับ ปล่อย แล้วก็ดึงขึ้นอย่าให้หลุดนะครับ ให้อยู่ในระยะขีดกลางนั่นเอง ให้ดูตามปุ่มสีฟ้าของผมเลยนะครับ ว่าผมกดขึ้นกดลง หรือเป็นการเย่อนะครับ กดแรงเกินไปสายหลุดนะครับ ปล่อยแรงเกินไปสายก็หลุดอีก คลองระยะให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ปาดกระเยอะตา เยอะปลาครับ มันก็ดิ้นใหญ่ครับ ไม่ยอมง่ายๆเอาละครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ เรียบร้อย มีระบบสั่นด้วยนะครับ สั่นเสมือนจริงมากครับ สั่นแบบรัวๆๆๆเลยครับ มือนี่สั่น แล้วเขาก็เลือกว่าเราจะปล่อย ปล่อยเพื่อทำบุญหรือว่าเอาขายเอาตังค์กันดีเนาะ ไม่ใช่ ก็คือตรงนี้อาจจะสงสัยก็คือถ้าเราปล่อยนะครับ เราปล่อยเราก็จะจับปลาในครั้งต่อไปที่ว่าได้ตัวขนาดใหญ่ขึ้นนะ อันนี้ผมจิ้มปลานะ เอามือไปแตะที่ปลา มันก็กระดิ้นกระเดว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  ขายก็ได้ครับ ได้ตังค์ ห้าสิบ ห้าสิบห้า สี่ แต่คราวนี้ผมจะปล่อยนะครับ ผมหวังว่าจะได้ปลาตัวที่ใหญ่ขึ้น อุ๊ย โบนัสปลาใหญ่ บวกสิบ ได้แล้ว ซึ่งปลาใหญ่ก็จะใช้เวลาในการเย่อนานนะครับ สั่นใหญ่เลยครับตอนนี้ ยังไม่ยอมเขายังไม่ยอม โดดนะครับ โดด ระยะสิบเก้า ระยะสิบแปด เกมทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สมจริงโดยเฉพาะระบบสั่นนะครับ ทำออกมาได้ดีมาก เอาหลุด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 เกือบไปครับ เกือบไป ตัวนี้จะรู้สึกจะเยอะแล้วก็จับจังหวะยากกว่าตัวที่แล้วนะฮะ ยิ่งตัวใหญ่จับยากนะเออ ได้แล้ว อ่าฮะ ลักษณะการเล่นจะเป็นสไตล์แบบกดปุ่มแล้วก็ปล่อยนะครับ กดปุ่มลากขึ้นลากลงปุ่มสีฟ้านั่นเอง ขึ้นลงนะ ก็ยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งท้าทายความสามารถ ในการจับปลาแล้วก็จัดอันดับของน้ำหนักของปลาแข่ง กับ เพื่อนออนไลน์นะครับ โชว์ความสามารถกันได้นั่นเอง มี ถึง ห้าสิบหก ภาษาแล้วตอนนี้และแน่นอนก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ตัวเกมพิเศษก็คือแบบใช้หน่วยความจำไม่เยอะมาก แล้วก็แถมเล่นแบบออฟไลน์ ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้นะจ๊ะ อืม ใครชอบสไตล์ตกปลาเพลิดเพลินนะครับ ตัวนี้ก็สมจริงเลยระบบสั่นนะครับ อืม เราจะปล่อยครับ เราทำบุญ ปล่อยดีกว่า อืม นี่ก็เป็นผู้ช่วยแนะนำเกมให้ครับ น่ารักเลย อืม ผมจับปลากันอีกครั้งครับ เย้ ใครชอบสไตล์ตกปลาตัวนี้เลยครับ อืม ใช้หน่วยความจำไม่เยอะนะครับ แต่ทำออกมาได้ดีมาก ไม่เสียเวลาในการดาวน์โหลดแล้วว่าเปลืองพื้นที่ด้วยเล่นออนไลน์และออฟไลน์ได้ด้วยนะจ๊ะ อืม ส่วนตัวแล้วเกมนี้ สิบ คะแนนนะครับ ผมขอให้ เจ็ดจุดห้า แล้วกัน ไม่ถึง แปด เนาะ อ่า ทำไมได้ถึง เจ็ดจุดห้า ล่ะ อ่า เพราะว่าตัวเกมก็อย่างที่บอกนะครับ ข้อดีก็คือ หน่วยความจำน้อย แต่ว่าข้อเสียก็คือพอได้ความจำน้อยก็คือลูกเล่นจะมีน้อยลงนะครับ ไม่มีระบบแต่งนั่นแต่งนี่แต่งอะไร อ่า หลุดไปแล้วครับ อืม ลูกเล่นระบบการแต่งของอะไรก็ของรางวัลก็จะมีน้อย ความหลากหลายก็จะมีน้อยน้อยนะครับ ผมจะสู้นะครับ หยอก อ่า โยนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็พอดีอะดีดีพอได้ หนักไปทางดีนิดนึง อ่า ถ้าชอบสไตล์นี้โหลดเล่นกันเลยนะครับ ดูซิว่าคราวนี้ผมจะได้ไหม จับยาก ยากมาก อ้ายฮะ คิดหรือจะว่าเจ้าจะรอด ไม่ยอมไปให้เจ้าง่ายๆหรอก ใช้ปุ่มเดียวในการบังคับนะครับ ซ้ายขวามันไปเองนะครับ โยกแต่ปุ่มสีสีฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นเอง อืมอืมเกือบหลุดครับ เกือบพลาดไปแล้ว ได้แล้วครับมาปลาตัวใหม่เลยทีนี้ ปลาไทยไต้หวันอ่ะ โอ้โหได้หกสิบสี่บวกสามสิบสองก็เลยทีเดียว ปล่อยครับผมทำบุญ ลองจับกันอีกตัวนะครับ อ่านี่โยนไม่ดีเลยแย่มาก อ๋อโอ้โห เกือบไปครับอันนี้มัน อยู่ดีๆก็พุ่งเลยพุ่งไปข้างหน้าเลย สายเบ็ดเก็บหลุด เวอร์ไปนั่น พูดอย่างกับตกปลาจริงงั้นนะ ก็ ตกปลาไม่ผิดกฎหมายนะครับตกปลาในเกมเนาะ เอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่าไงไม่ทำผิดศีลห้า <laughs> ก็เลย เล่นได้จับได้ ไม่ฆ่าตัดตัดชีวิตด้วยนะครับสนุกด้วยเออ นะ ตอนนี้ผมไม่ได้ดูฉากอะไรเลย ดูแต่ขีดข้างบนโอ้ยสวยนะจ๊ะปลาอะไรเนี่ย สตอรี่อะไรจุดโน คุณได้รับพิเศษอืมค่าพลังโจมตีบวกสิบสอง กระเดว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  ดินเข้าไปดินเข้าไป ปล่อยสิ จะปล่อยทำไม โมโหแล้วครับแดงเถือกแล้วตอนนี้ อ๋อฉากเป็นระบบเรียลไทม์นะจ๊ะ พบค่ำตะวันแล้ว เราเล่นกันถึงจะมืดแล้วนะเนี่ย ตกตั้งแต่เช้ายันจะพระอาทิตย์จะตกดินอยู่แล้วนะตอนนี้ ส่วนตัวผมชอบเกมสไตล์นี้นะสนุกดี เย้ ดินดินกระเดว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  เราเป็นสายแบบ <coughs> สายเล่นแบบเอาเป็นกีฬานะครับจับแล้วปล่อย ใครชอบนะครับ Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ มีเกมใหม่ๆให้เล่นกันติดตามกันทุกวันเลย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ